ดอกสีแดงก็เอาไปแดงใส่ ถ้าเป็นดอกสีอะไรท่านก็เอาแบงค์นั้นใส่ตามความปรารถนา
ไปกันต่อครับ
ความตั้งใจของทุกคนท่านได้ยิน ได้ไปบูชา
วันนี้ท้องฟ้าอาจจะ
ก็ให้ขึ้นไปด้านบน
ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่นะครับ
นะครับไปชมทิวทัศน์
แต่เราก็พยายามจะมาทำ
นะครับด้านบนนั้นวิวสวยสดงดงาม
ถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
โดยเฉพาะท่านใดนะครับที่มีลูกแล้วนะครับก็อย่าลืม เช็คอินด้วยสำนักสงฆ์เขาพระครูศรีราชานะครับถือว่าเป็นการแชร์ เรียกว่า ถ้าเป็นสมัย สัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยบอกว่า สำเร็จพุทธ อนุโมทนา เพราะฉะนั้นคนที่ได้เห็นการทำบุญของเราเวลาเราแชร์ลงโลกโซเชียล เขาก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าในโลกโซเชียลต่างๆเขาก็จะได้อนุโมทนาในบุญในกุศลของเรา เราได้บุญด้วย อื่นก็ได้อนุโมทนา นอกจากนั้น ไม่พอ เรามีคนอนุโมทนาบุญให้บุญแล้วเรา ช่วย ทางวัด นี้นะครับในการ สถานที่ ก็เปรียบเหมือนกับว่า บุญใหญ่ ได้บุญ นะครับถ่ายรูปได้รูปสวยๆกลับไปแล้ว แชร์ลงโลกโซเชียลลง Facebook อินสตาแกรมทั้งหลายเนี่ยท่านก็ยังจะให้คนได้อนุโมทนาและยังเป็นการ แชร์สถานที่ให้คนได้เดินทางมาร่วมบุญณสถานที่แห่งนี้ด้วยนี่เอาเรียนเชิญเลยจ้ะนะคนที่เพิ่งเดินทางมาถึง บูชาดอกไม้ธูปเทียน ก่อน ดอกไม้ตามกำลังศรัทธานะ เป็นไปได้เลย ก่อนขึ้นบก มาสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก่อนนะครับ ท่านใดที่ร่วมบุญสร้างวัด100 บาทอธิษฐาน ใส่ตู้ ด้านหน้าพระอุปคุตท่านจะได้รับเหรียญพระอุปคุตปราบพยา
อะไร ขอพรลูกแก้ว
เหรียญ
นั้นท่านก็ต่อแถวบันไดเวลา
นะครับหลวงปู่ สมัคร
ขอพรเสร็จแล้วนะก็จะได้
ที่ เอาไว้ให้นะครับ
เป็นที่ระลึก
เหรียญนี้ด้านหน้าเป็น
ลูกใส่ทุกคน
อุปคุตปราบพยาน อาจจะเป็นสัพพุทธสัพสุขสัพโรคสัพภัยสัพพะ เราก็ได้